สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับต้มยั่มกุ้งTV มีเรื่องราวดีๆมาฝาก วันนี้เราจะพาไปตรวจเช็คความคืบหน้าล่าสุด เกี่ยวกับเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ในกรณีที่สมัครใหม่ หรือคนเก่าที่ขาดเงินสมทบไป จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ มาตรการการแจกเงินเยียวยา ให้แก่ประชาชนแรงงานผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในกลุ่ม เก้า อาชีพ ในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้ม หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ ที่ประกาศล็อกดาวน์ โดยทางประกันสังคมได้เปิดลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในกรณีผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และประกอบอาชีพอิสระนะครับ ความสนใจของประชาชนในกรณีเยียวยามาตรา สี่สิบ ที่ลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ระบบ และจะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ช่วยเหลือผลกระทบแรงงานจากการล็อกดาวน์ในครั้งนี้จำนวน ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะครับ โดยในส่วนของแรงงานนอกระบบมีมากถึง ยี่สิบ ล้านคน ซึ่งเข้าสู่ระบบประกันสังคมตามมาตรา สี่สิบ เพียงประมาณ สาม ล้านรายเท่านั้น เมื่อรัฐบาลเปิดให้เยียวยาจึงทำให้มีแรงงานในส่วนนี้สนใจในมาตรการดังกล่าว ทั้งคนใหม่และคนเก่าเลยครับ ต่อมาเรามาดูกรณีสมัครใหม่มาตรา สี่สิบ จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ก็คือ สัญชาติไทย อายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทหรือมีนายจ้างนะครับ หรือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และไม่เป็นผู้จ่ายประกันสังคมแบบสมัครใจ หรือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ในกรณีที่แรงงานเคยสมัครมาตรา สี่สิบ มาแล้ว แต่ขาดส่งเงินสมทบนะครับ หรือไม่ได้ส่งเงินสมทบอย่างต่อเนื่อง จะรักษาสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาจะต้องทำอย่างไรบ้าง ทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ได้ชี้แจงสำหรับมาตรา สี่สิบ ในกรณีที่ขาดส่งเงินสมทบ หรือไม่ได้ส่งเงินสมทบอย่างต่อเนื่อง จะไม่สิ้นสภาพความเป็นผู้ประกันตน หากประสงค์จะส่งต่อ ให้นำส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนปัจจุบันเป็นต้นไป และจะไม่สามารถชำระเงินสมทบย้อนหลังได้นะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ